คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนัดแรกเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดนี้จะต้องตัดสินกันแล้วล่ะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งการที่เราเสมอมาในนัดที่แล้ว อาจจะเป็นผลดีในบางส่วนนะฮะแต่ว่าการมาเล่นในบ้านของเราถ้าเกิดเราพลาดถูกยิงประตูขึ้นนำไปก่อนหรือมีประตูของทีมเยือนเกิดขึ้นก็จะเป็นงานที่ลำบากสำหรับทีม เอส ซี จี Muangthong United ของเราในเรื่องของ Head to Head กดยิงประตูทีมเยือนนะครับแต่ว่านักเตะหลายต่อหลายคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่อยากจะลงพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองในเกมนี้เนื่องจากว่ากำลังหลากหลายต่อหลายคนยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นนักเตะ ดาวรุ่งหลายต่อหลายคนลงสนามและผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้นะครับมีความกระหายในการอยากจะพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองและกระหายในชัยชนะนะครับซึ่งเราก็ลุ้นนะฮะเอาใจช่วยว่าเกมนี้เราจะได้เห็นธีรศิลป์แดงดาเล่นคู่กับเคลตันซินวาเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปในสัญญายืมตัวกับทีมอามาเรียนะครับวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของโค้ชพลชมชื่นแล้วก็พี่การจันรัตน์ผู้จัดการสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเรามาฝากกันครับ
ครับแมตช์ที่แล้วต้องบอกว่าทุกคนทุ่มเทกับการที่จะได้สามแต้มแล้วก็ทุกคนทำได้นะครับโดยใช้ ทั้งกำลังกายและกำลังใจจากนอกสนามแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเขา ใช้พละกำลังไปพอสมควรนะครับฉะนั้นนักเตะหลายคนก็มีอาการ เมื่อยล้าต่อเนื่องนะครับแต่คิดว่าระยะเวลาที่ หลังจากเกมแล้วเนี่ยทุกคนก็ดูแลตัวเองนะครับเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการอาหารนะครับก็ถือว่ากลับมาก็ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของแบ็กอาทิตย์ เอริกพัทลูรวมไปถึงธีรศิลป์แดงดาและก็ดัสกรทองเหลาด้วยหรือเปล่าครับในเรื่องของการบาดเจ็บและติดโทษแบน
ครับก็ผู้เล่นหลักที่คาดว่าจะกลับมา วันนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องเช็คดูว่าสภาพของความฟิตสภาพของอาการบาดเจ็บสภาพของอาการเมื่อยล้าที่ทุกคนจะกลับมาเป็นชุดที่ดีที่สุดที่จะเตรียมรับมือกับบุรีรัมย์นะครับก็วันนี้จะดูอีกครั้งหนึ่งครับ
จริงๆแล้วสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นัดที่แล้วเหมือนจะเป็นผลดีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเล่นในบ้านเราโดนไปก่อนมันก็จะเป็นเรื่องยากในเรื่องของ head to head ด้วยใช่ไหมครับพี่ยศ
ครับแน่นอนครับเรื่องของกฎ head to head เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าไปเราเราไปเสมอได้ประตูนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่เราไปเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเรา โดน <coughs> ยิงในบ้านเราเนี่ยก็จะทำให้การทำงานยากขึ้นนะครับก็เราต้องมีสมาธิในเกมรับเลยพรุ่งนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่ clean sheet ได้แล้วก็เราจบสกอร์ได้เนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะ
จริงๆความสามารถของนักเตะก็ใกล้เคียงกันของทั้งสองสโมสรนะฮะ แต่สิ่งที่เขาจะดีกว่าก็คือกำลังใจที่เขาชนะติดต่อเนื่องกันมา แปด นัดนะฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าลืมข้อมูลเก่าๆไปเลยนะครับนึกถึงแมตช์นี้นะครับผมเคยย้ำกับน้องๆหลายๆคนนะครับนักฟุตบอลในทีมว่า เราต้องมีจุดเริ่มในทุกครั้งในทุกเรื่องนะครับเราจะต้องมีจุดเริ่มในเรื่องของการที่จะต้องได้รับชัยชนะกับบุรีรัมย์นะครับผมพูดไป สองสาม สามครั้งแล้วว่าว่าเราจะไปชนะที่บ้านเขาแล้วเราความไม่ได้กลับเสมอกลับมาสองแมตช์แล้วนะครับแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่สามที่ช่วงที่มารับหน้าที่ตรงนี้ก็ถือว่าจะให้ทุกคนเนี่ยมี <coughs> ความมุ่งมั่นแล้วก็รักษามาตรฐานตัวเองและทำงานให้หนักเนี่ยผมคิดว่า พวกนี้ ผมมั่นใจนะครับว่าน้องๆหลายคนจะสร้างผลงานด้วยการเก็บชัยชนะครั้งแรกกับบุรีรัมย์ในบ้านเราครับ
ก็เป็นบิ๊กแมตช์เกมหนึ่งที่ที่ที่เราเจอกับบุรีรัมย์ แต่ในแง่บอลผมก็คือบอลถ้วยลีกคัพ นะครับบอลลีกคัพซึ่งซึ่งทุกๆปีก็อย่างที่เห็นกัน เราก็ เน้นนะเน้นเน้นเหมือนกันแต่ว่าจะเน้นในดูตัวโปรแกรมการแข่งขันเป็นหลักว่า โปรแกรมหลักเนี่ย ในบ้านต้องเจอใครแมตช์ต่อไปต้องเจอใครอย่างจะเห็นได้ว่าอย่างแมตช์ บี บี ซี ยู ที่เราเจอเราก็ขนตัวสำรองลงหลายๆคนนะครับแล้วก็นี่ก็อีกแมตช์หนึ่งเหมือนกันที่เราก็ต้องดู สภาพนักเตะหลายๆคนในทีมว่าใครที่ซุ่มเสี่ยงที่จะต้องถ้าลงไปแล้วจะมีอาการบาดเจ็บ ก็ต้องพัก ใครที่ยังไม่หายบาดเจ็บดีถ้า ลงไปแล้วต้องมีการบาดเจ็บและกระทบถึงลีกหลักเราก็คงต้องพักแต่ถ้าในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยก็จะจัดชุดที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะว่า จะได้หนึ่งเลยก็คือจะได้ทดสอบดูมาตรฐานของผู้เล่นด้วยแล้วก็ดูว่าผู้เล่นหลายๆคนก็กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะลงในแมตช์นี้อยู่แล้วด้วยครับ
อย่างธีรศิลป์แดงดานะครับ จะมีโอกาสลงเล่นต่อหน้ากองเชียร์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนยืมตัวไปอัลเมเรียไหม
แล้วเช็คดูอาการบาดเจ็บเขาทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้มุ้ยยังมีอาการบาดเจ็บที่หลังเท้าอยู่ นะครับมีอาการบาดเจ็บที่หลังเท้าอยู่เพราะนั้นตอนนี้ก็รอว่าเขาจะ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 ฟิตทันไหมจะออกสตาร์ทได้ไหมหรือจะออกเป็นผู้เล่นในผู้เล่นสำรอง ในส่วนตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับรูปเกมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับอย่างที่เห็นวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะร่วมฝึกซ้อมได้
เอ่ออย่างเราเจอบุรีรัมย์ทุกครั้งเราจะเน้นรับซะมากกว่า เกมนี้มันเล่นในบ้านนะฮะ โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเล่นเกมที่ถนัดของตัวเองมันจะเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็ ก็เป็นธรรมดาการไปเยือนอย่างที่บอกใครแล้วจุดมุ่งหมายใครแล้วไปเนี่ยคือมีแต้มกลับมาก่อนเพราะมันเป็นแมตช์เหย้าเยือนแมตช์นี้ก็เหมือนกันถือว่าเป็นแมตช์ตัดสิน ไม่มีไม่มีไม่มีคำไม่มีพื้นที่สำหรับผู้แพ้ที่จะเดินต่อไปเพราะนั้นในแมตช์นี้เราก็คงถ้าเราต้องการที่จะต้องเต็มที่เราก็คงต้องเปิดเกมรุกนะครับเพราะถ้าไม่เปิดเกมรุกเนี่ยก็คงจะ ไม่มีโอกาสที่เราจะสร้างขึ้นมาว่าจะได้ประตูตรงไหนยังไง
แล้วอย่างเรื่องตัวกุนซือล่ะครับ ที่พรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวเขาจะมีโอกาสลงมาคุมเกมข้างสนาม หรือว่าจะสังเกตการณ์อยู่ข้างสนามก่อนฮะ
ท่านนี้นะคงมาสังเกตการณ์พวกเขาก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาเพิ่งมาเพราะนั้นก็คงยัง ไม่ได้เจอสัมผัสกับนักเตะหรืออะไรนักนักก็คงแค่มีการแนะนำตัวแค่มานั่งดูกันมานั่งจับตาดูว่านักเตะคนไหนเล่นเป็นอย่างไรและเป็นยังไงบ้างก็คงมานั่งดูแท็กติกกันมากกว่าในแง่มุมมองของผมแต่ถ้าหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะ เข้าสู่รูปแบบอย่างน้อยก็เป็นการที่ดีที่เขามานั่งดูในเต็มเกมเลยว่าว่านักเตะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างตรงนั้นแล้วก็ ในเรื่องของสภาพจิตใจนักเตะด้วยหลายๆเรื่องตรงนั้นครับ
แต่ก็เป็นการมองถึงอนาคตข้างหน้าว่ากุนซือคนนี้เข้ามาจะทำให้ทีมพัฒนาขึ้น แล้วก็ได้แชมป์ในฤดูกาลนี้
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าเราเราเราในการคัดเลือกใช้เวลายาวนานขนาดนี้เพราะว่าเราก็ต้องกลั่นกรองหา สตาฟโค้ชที่เฮดโค้ชที่ดีที่สุดนะครับที่คิดว่าดีที่สุดที่สามารถแล้วก็มีโปรไฟล์ให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่า เราสามารถที่จะจ้างเขาได้นะครับเข้ามาในทีมเพื่อที่จะมา พัฒนานักเตะรวมถึงระบบรวมถึงหลายๆอย่างรวมถึงสภาพจิตใจนักเตะที่ให้ ให้ให้ให้ฟิตพร้อมสมบูรณ์ที่ที่ที่จะตลอดฤดูกาลที่เหลือรวมถึง บอลรายการถ้วยต่างๆที่เหลือเพราะนั้น ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าถ้าเฮดโค้ชมาใหม่มาแล้วเนี่ยน่าจะได้เห็น มิติใหม่ๆของทีมเมืองทอง
คุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้ระบบ Security ต่างๆ จะค่อนข้างเข้มงวดเลยนะครับ ในโซนของทีมเยือนกับทีมเหย้าจะถูกแบ่งกันโดยชัดเจนนะฮะ กองเชียร์อาจจะอึดอัดกันบ้างสักนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็ให้เข้าใจด้วยว่าสโมสรกิเลนผยองของเราไม่ต้องการให้เกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในสโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสัดทุกส่วนจะถูกแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะ อยากให้ทุกคนมีสติคิดก่อนที่จะทำอะไรนะครับ เพราะบางครั้งการที่เราตัดสินใจทำด้วยอารมณ์ มันอาจจะตกเป็นเครื่องมือของใครบางคนก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีสติ แล้วก็เชียร์บอลให้สนุกนะครับ มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับ ผมเชื่อนะครับว่าทีม เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะดีขึ้นหลังจากนี้เมื่อได้กุนซือคนใหม่คนนี้เข้ามานะฮะ ขอเพียงแค่แฟนคลับของเรายังมีศรัทธาให้กับสโมสรและสิ่งดีๆต่างๆก็จะตามเข้ามาในช่วงเลกที่สองนี้ครับ